ติ่งจีนรีวิว สวัสดีค่ะมาพบกับเราติ่งจีนรีวิวกับ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราติงจีนรีวิว
reaction vlog ของพี่เหยาเชินเนาะก็
อืม ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็คือเราอะนำนำมา react เป็น vlog ที่สองแล้วของ
ใช
vlog ขอ่งพี่เหยาเชิน
กับ Oscar เนาะ vlog นี้
อืมใช่ก็ต้องขอบคุณนะคะทางบ้านแปลของช่อง BE WITH OSCAR หวังนะคะที่ให้คลิปแปลเรามา
ใช่
react นะคะ
ในวันนี้เนาะแบบพี่เชิญก็คือมีแบบ vlog แบบเยอะมากๆก็คือเรา
ใช่ ทั้ง vlog ทั้งเพลงก็คือแบบ react ไม่ไหวตามไม่ทัน
ใช่ เพลง อัลบั้มล่าสุดก็คือแบบแซ่บมากแซ่บไม่ไหวสำหรับอัลบั้มก่อนก็คือไปดูได้ที่เรา react ไว้เนาะในช่องของเราเพลงดีมากๆจริงๆแล้วก็ออสการ์ก็คือเป็นเด็กฝึกในช่วง
ใช่ เยอะมากเยอะมาก
สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันก็คือเป็นเพื่อนพี่เชิญตั้งแต่แบบตั้งแต่ไปฝึกที่แบบเกาหลีแล้วก็แบบกับนานๆด้วยเนาะก็คือแบบเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากนะคะทุกคนก็
อืม ใช่ อืม
จะไปเที่ยวแบบน่าจะไปเที่ยวสวนสนุก Universal อะไรเงี้ยทุกคนก็ตามไปดูกันได้นะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
回家了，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 回家，
อืม
ก็คือมาแบบ Universal อีกแล้วก็คือเพิ่งเปิดใหม่ใช่
回家了。呃，你的名字
ใช
ไหมใช่ที่เดียวกันห่รือเปล่า
叫什么？
ที่เปิดจริงหรือเปล่าหรือว่าที่ไหนไม่รู้
说你的名字。奥斯卡。不是，今天你是？
น่าจะที่เดียวกัน เพราะว่าเห็นแบบ
我是。
คนไปเยอะมาก
ออสการ์ก็ไปค่อนข้างบ่อย
今天你的名字叫做
ก็เห็นเจนหนิงไปด้วย
哈利斯卡。
เออ
ทำ vlog ด้วย
我的名字叫做
แฮร์ริสกากับพอตเตอร์เชิน
เออเออ
哈利波特特
เออ
พอเธอเชิญ
ได้นะ
โอ้โห
ที่เดียวกัน
哎，这是
ใช่ใช่
这个车子。
คือใหญ่มากเลยนะ
好了，朋友们，我们进来了。我们今天回家
ออสการ์ก็คือเป็นคนที่แบบมีสไตล์การแต่งตัวของตัว
人民广场回家。看我家的裤子啊，
อืม
เองมาก
哇哦，哎，不是有书要发给我们吗？
แล้วก็แบบแรปดุเดือดม
ๆจริง
哦，你们回自己
าก
ชอบ
家不需要导游书。今天回来我们就是
วันนี้คอลึกอีกแล้ว
放松一下，是吧？
เนอ
นะคะ
我们往哪边走？
ะ
往左走吧，
จริง
男左女右，好吧？
วันนี้พี่เชิญก็มิดชิดมาก
เออเนาะเอ้ยแต่แต่งตัวแนวเดียวกันเลยนะสองคนนี้ค่อนข้างมีแนวที่แบบเหมือนกันนะ
หน้าก็แบบค่อนข้างคล้ายกันเลยอ่ะ
ใช่ มีแนวที่แบบใกล้เคียงกันมาก
จริง อืมดีจริง
รู้สึกว่าเป็น vlog ที่แบบจะ
现在来到了我们家的那个变形金刚基地嘛，就养了几只小机械车。
จบหลังจากช่วงประมาณสองสามเดือน มี Transformer ด้วยเหรอ
哎，我喜欢那个洗碗那个，我最喜欢的就是变形金刚。然后看一下这儿排队的人很多。
ๆแต่ว่าพี่เชิญทำ vlog ก็แบบค่อนข้างชิลนะก็แบบเดินถือกล้องไปอะไรแบบเออจริงค่อนข้างชิลเลย
เออ
然后你的所有东西都要存，
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
เขาจะไปเล่นอะไรหรือเปล่า
包括你的手机。
ก็เลยต้องฝากของไง
然后很多人就会问，哎，手机存了怎么
เออ
อ่
进去？
ฝากโท
า
呃，问题，手机存了的话就刷脸。
รศัพท์ อ
อ๋อื
ม
เล่นอันนี้เหรอ
เอ้ย
Daddy Daddy
Daddy Daddy
พ่อ
想要不给不给。
อืม
我儿子想要这个多少钱？说一下你的感感受。
其实没有想象当中刺激，
可能是骑了车的原因。
还没 Yaochen 飙车快。
我不飙车，我们俩安全驾驶。
<laughs> ก็คือแกล้งกันเองแล้ว
这个转吐了， <laughs> 我看着看吐了。
เออใช่อันนี้น่าอ้วกอยู่เพราะว่ามันหมุนด้วยไง
这不是姚琛吗？请张国宝儿子。
มันเป็นเหมือนถ้วยเหมือนชามเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ
玩具玩具。
เขาเล่นเป็นพ่อลูกกันเหรอวันเนี้ย
อุ้ย
哎，
เออ
我们俩把碟机就给他，
อืม
这个好玩。It's right， It's alright。
เขาไปเล่นอะไรเนี่ย
กลับบ้านทั้งที
บ้าน ว้า
ว้าวโปรโมทเพลงเออ
โฆษณาเพลง
我夺增援战，
อุ้ยเพลงนี้ก็ดีมากต้อง
我援中国，我援
ไปฟัง
move move up เนาะ
中国。
เพราะ เอ็ม วี Oscar ก็ดี เอ็ม วี Yaochen ก็ดี
มากอันนี้คือเครื่องเล่นอะไรเนี่ย Transformer เหรอ
มันน่าจะอยู่ในห้องที่แบบมืดๆอ่ะ
你很棒哎，请保持坐姿。
แล้วก็แบบลงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยที่แบบให้นั่งอ่ะเหมือนเหมือนรถไฟอ่ะเออ
เอออ่ะ อุ้ย
这个太大了，你穿不了啊。哦，太大了。
ใหญ่ไปลูกใส่ไม่ได้หรอก
哪个？哪个？
เออ
哪个就买。
ออสการ์ก็คือเรียกเหยาเฉิน daddy daddy
这个是吗？展品不卖，走。
ทั้งห้องเลยอ่ะ
อุ้ย
哎，这我想买的，不是，这是我的车。哦，完了，我的车被别人拿去拍照了。你从你过去这样说，干嘛坐我的车？
那真的是要求
我我真的想买这个，功夫拍的。
来，你看，你学别人踢个腿，
โอ้เป็นแบบจีนเลยอ่ะ
不够高啊！
你来贴，你来贴，你高。
โอ้ยเขาจัด compose อะไรสวยเนาะ
你那，
<laughs>
哇，这个地方好美。
อุ้ยดีมากดีมากดีมาก
好美哇！回家了，
ปกติตอนแรกออสการ์จะเป็นแบบอ๋อเก๊กหน่อย
这个该怎么玩啊？
เอ
แบบเคิมเคิม
买
我记得是
อ
ว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าชื่อฉงฉง
旋转木马，起来，
อืม
木马，那叫旋转木
แบบหมี
公
เอ
น้อยเฉียวชง
熊猫马，
อ
ชง
熊马，马，熊猫马。
跟哥哥一起玩。
อืม
เรียกเด็กเหรอ
就这儿了。
มาหมุนปะ
我的脚只能这样斜着。
ใช่ใช
ใช่่
เป็นขี่แบบกังฟูแพนด้า
这皮带是拿来干嘛的？
เออใช่ใช่ตัวละครในกังฟูแพนด้า
骑马的。走起。
อุ้ยน่ารักเนาะ
哦。
บ้านเราก็จะมีแต่ม้าหมุนที่แบบม้าหมุน
ใช่มาหมุน
越来越高了呀。
เลย
มาหมุนก็คือต้องเป็นม้าเท่านั้น
เท่านั้นยูนิคอร์นเอ่ยอะไรเอ่ยเท่านั้น
เออ
哇，这都不信！
เออ
ได้ตุ๊กตาไหม
ได้อะไรอ่ะ
谁投进的？
我一个呀，你投了一个，
问你，你你蒙进去的好吧？
那我也进了呀。
你蒙的。
<laughs> ฉีกแบ่งกันเลย
อุ้ยเขาก็จะเป็นธีมเดียวกันเลยเนาะ
จีนแบบนี้ทุกที่คือจีน
เหมือนงานวัดบ้านเราอ่ะแต่ว่าแต่ว่ามันเป็น
โอ้ มีคลาส
ธีมเดียวกันเออ อุ้ยอันนี้น่าเล่นนะเมื่อกี้
<laughs> เป็นโคมเนาะอืม อุ้ย
ก็คือแบ่งกันไม่ได้ก็เลยให้น้อง
อืมเออ ดีมากเลยอ่ะที่นั่งตรงเนี้ยเขาจัดได้สวยมาก
ใช่ใช่
哎，你干嘛？你躲什么？
น่ารักมาก
拜拜拜拜
บ๊ายบายเขาบ๊ายบายแล้วไม่ใช่เหรอ
拜拜。
อืม
ยังยังยัง
ยั ง
My friend，
โอ้ยนึกว่าจะจบละ
回家了。奥斯卡，
<laughs>
这个地方真的太好看了。
ออสการ์คือชื่อในวงการ
我们一起来一下那个点点头，然后
อืม
ชื่อจริงก็ชงชง
把墨镜推下来。三、
ชงชง
二、一。
โน
ต้องการแค่นี้
เนอะ อืม กังฟูเจ้าหมี
一样，画。
ชุดก็ได้อยู่นะ
อย่าง
อุ้ยอุ้ย น่ารักมากเลยชุดนี้เป็นแบบหมีกับแบบมินเนี่ยน
ในบอกไม่ชอบไม่ใครเรียกว่าชงชงไง
นายบอกไม่ชอบให้ชมชมไง
น่ารักมาก
เอาจริงๆถ้าเราไปยูนิเวอร์แซลเราเจอสองคนนี้เราก็เขินนะพูดจริงๆถ้าไม่รู้จักอ่ะ
一下手。
钢铁做的，你在功夫熊猫刚刚在这，跟熊猫请教一下。
แล้วป้ายเป้ยก็ไม่เอาออกเลยนะ
我在侏罗纪公园请教了一下， <laughs> 你喜欢哪个？
อืม
你要吗？耶！你这个帽子好好看，帽子好看。耶！
เออพี่ชายทั้งสามคนนี้เหมือนไอดอลเลยเราบัวตายควายลง
这是你们喜欢的颜色。
ปลอม
น้องคือแบบ
ตาถึง
ตาถึง
มาก
有点小，我的头围不行，这个小朋友戴不是没有好看。
อุ๊ยน่ารักนะอันเนี้ยหมวกอันเนี้ยน่ารักอะ
อ่ะเมื่อกี้น่ารักมากเลย
เออเมื่อกี้น่ารัก
เอ้ย
掉是深了，这个水世界就可以打工了。掉进去还要喊两个，
เออ
两个都要。
不可以，
เออ
不行，来，赶紧买单！
หลุดไหวหลุดไหว
你给我来表演一下，
เออแสดงให้ฉันดูหนึ่งเพลงปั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 งอ่ะละละละ
那你给我唱个棒棒棒棒，跳边唱跳跳，
เออ
เออ
เร็วเร็วเนาะ
เขินนะ
五、
我叫什么？
四，
เร็ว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 
โอ้ย เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวซื้อให้ละ
เนี่ย
เจ้าหมีคน
คือยอมทุกอย่างนะตอนเนี้ย
เออ
ซื้อให้ด้วย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
要看状态了，这个。
จูราสสิก
Hello。
ก็จะมาดูไดโนเสาร์ใช่ไหม
อื
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ม
哎哎，再看一下吧，咱们
อืมพี่เฉินชอบ
完演奏完这一曲。
<laughs> ออดไม่ปลื
ไม่ไหว้แล้ว
ม
不是因为他
ทำไมอ่ะ
热了很久。
น่ารักนะ
哎，
โอ้ย
不是这天气热，
น่าจะร้อนอ่ะ
我不买，
อืม น่าจะไปกินอาหารที่ในจูราสสิกเลยหรือเปล่า
待会儿再说，拜拜。那位魔法师，
อืม
那位魔法师别走，你跑什么啊你？
欢迎来到魔法世界。
好的，魔法师，祝你玩愉快。
พี่เฉินดูมีความสุขมากดู
必须的。
enjoy มาก
พี่เชิญไปไหนก็ enjoy อ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช
你好，魔法师。
่ เออ
เออ
เออ ขนมปังอ่ะ
这个地方有哨子，
ต้องไปซื้อไม้กายสิทธิ์หรือว่าแบบ
能飞吗？
บินได้ไหม
ชุดหน่อยละไหม ซื้อหลายอย่างมากคือแบบกระเป๋ากระติกน้ำหมวกไปแจกเขาหมดเลย
ใช่หมอนที่รองคอแจกหมด
犹豫了，他开始犹豫了。
เออสนใจละ
棒子，我要我要说服他买下来。
สนใจละ
ซื้อไม่
我得这样骑是吧？
กี่บาทน่ะ
对对对对对对，姿势对了。
น่าจะหลายบาทอยู่อะจริง
啊，然后呢？就这样了吗？对。
พี่ชวนซื้อแล้วมันบินไม่ได้เด้อ
你直接就就就这样子一直走了，说不定你的家走着走着就学会了。
我觉得很合适跟你。
อืม
ๆอืม
พยาเก่ง <laughs> ฉันว่ามันเหมาะกับนายมากเลยนะ
哇哇哇！
起飞了要，买不买？你觉得买不买？
买买买买买
อืมไม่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 
买
<laughs>
ไม่
要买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 ！
เหมือนเหมือนออสหลอกพี่เฉินมาจ่าย
เออ
只剩一个
ตังค์
โอ้เหลืออันสุดท้ายแล้วไม่ซื้อได้ไง
了，最快的。
เออ
哦，就骑上它十分钟就过去了。
เขาขายเป็นจริงเป็นจังเนาะอันนี้บินเร็วที่สุดอ่ะ
อืม โอ
我了
โอ
้
解了解，三以上就买，四
้
买，
买吧，
เออ
买了，
买吧。
ถอยลูกเต๋าเพื่อซื้อ
买了，买了，
给自己买了个搬家礼物，
啊，
搬家要有一个仪式感。
开心就好，
อืม
很抢手的。
อ๋อ
赚钱不易啊，朋友。
โอ้ยน่าจะหลายบาทอ่ะอันเนี้ย
呃，一个走走一下流流程。
啊，对对。
给我演一波。
来来，我给鼓掌。
好嘞。
哎，这位巫师，恭喜您学完了飞行课。
อืมจริงจังมากเอาพนักงานอะ
我们又最新款的飞天扫把，我给你借一把。
นึกว่าจะมาซื้อแบบเล่นๆไม้กายสิทธิ์ที่ไหนได้ไม้กวาด
我
ถ้ามีรูปออกมาก็น่าจะมีแบบไม้กวาดตั้งอยู่
感谢。
您注意点速度。
<laughs> มันต้องมีสักรูปหนึ่งที่แบบไม้กวาดตั้งอยู่
ลูกค้า ลูกค้าบินเร็วมากเลยนะครับ <laughs> ฉีดยาเก่งมาก อืม
我这招摇，
เดี๋ยววันต่อมามาอีกละไม้กวาดเนี้ยยังไม่หมดหรอก
<laughs>
不能把这个东西
เหลือแค่อันเดียวเท่านั้นครับ
เอออันเดียวเท่านั้น
对。
พี่เชิญน่าจะมาซื้อเป็นอย่างสุดท้ายพกพายาก
有点不雅观。来，今天您借。
อย่าบอกว่าเอาให้เด็กอีกนะ
เออ
小巫师，你说谢谢哥哥。小巫师这是什么？
พี่เชิญรักเด็ก
小巫师走。哇哦哇
เออน้องมิน
哦！
เออ น้องบินได้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรเลยนะ
这太快了。康布鲁迪嘎，可以吧？萨瓦迪卡，
โอ้ ย
คนไทย
萨拉嘿。
สลังเห
ออสการ์ก็เป็นคนไทยนะ
อืม
不对吗？
ได้ไมค์กายสิทธิ์แล้วสรุป
好，再买一个嘛。你买一个吧。
แต่พี่เชิญก็เคยมาประเทศไทยใช่ไหม
他怎么老劝别人买东西啊？
ใช่เป็นวอล์กภูเก็ต สรุปว่าโอ้โห โอ้โห ไม้กวาดไม้กายสิทธิ์ชุดอะ
ฉันว่าพี่เชิญน่ะชอบแฮร์รี่พอตเตอร์
เธอเคยเห็นคลิปล่าสุดในโตอินไหมที่พี่เชิญเป็นพระสงฆ์อะ
อืม
ที่เป็นพี่เชิญเอาเสื้อคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวเนี้ยไปเป็นผ้าผ้าที่เป็นพระสงฆ์อะ
โอ้
ปึ้ง คือ adapt ได้หลายอย่างมากผ้าตัวนี้
看得到。
ไปเล่นหลายอย่างเหมือนกันนะแล้วก็ซื้อของเยอะมาก
哇！
เปิดบ้านไงแต่งบ้านใหม่แต่งบ้านซื้อของไปแต่งบ้าน
<laughs>
好酷啊，这个！哎，这挺好玩的。
好了，不啦不啦不啦，
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย
อุ้ย อื
还有位置吗？请告诉我。
ม อาการหนักแล้วอะ
ไม่ใช่การหนังนะ ใครก็ได้ดึงพี่เชิญมาดิ
อืม
ออสดึงพี่เชิญมาหน่อยนะ
อืม
โอ้ย
อืมโอ้
นี่ขนาดมาไม่ครบแบบสิบเอ็ดคนนะนี่แค่คนเดียว
เออ เออ อืม อ๋อก็คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวว่ะ
energy พี่เฉินเยอะเกินอ่ะ
จริง
เออ
เห็นไหม
啊，你们你们你们，哦，给你说，
เอ อ
变变，
อืม
呃，然后变成狗。
หน้าเหมือนกันมาก
โอ้ยเหมือนกัน
检测到恐龙，识别中。
โอ้ยนี่เป็นอะไรอ่ะ
对象：暴虐大毛龙，威胁等级高。
คือมืดมิด จูราสสิกยังไม่ออกจากจูราสสิกเหรอ มีพาเลทด้วยแสดงว่ามาวันที่แบบ วันนี้วันหยุดอะ
OK，环球之旅今天结束了。
结束了。
先说一下你来的第一感觉是什么？
感受到了童年的这种氛围。动画都是我小的时小时候看的，
啊，
所以就有很多童年的回忆。
那我今天来的第一感觉是什么？
啊。
回家的感觉。
อืม
快乐老家有没有？今天我们是想要把我们玩的那种过程分享给大家，就让大家直接就感受到，好吧？你觉得今天哪个项目最好玩？
哈利波特，
อืม
因为哈利波特那个
ดูก็รู้ว่าชอบ
场景就很让我震撼，真的是把我带
อืม จริง
ซื้อหนักมาก
入到了。
ซื้อหนักสุดอะ
我之前其实是一个变
ไม่เชื่อ <laughs> พี่เชิญชอบแฮร์รี่พอตเตอร์
其实也是
จริง
Harry Potter，
อืม
整体进到那个主题就很有代入感，然后直接放飞自我，来到这个地方，心得到了放松，所以我们整体整一天的下来是有一种，呃，怎么说呢，被充实的感觉。
啊，然后夏天的时候过来功夫熊猫这儿。
对，建议早上、中午去玩外面，一到三点来功夫熊猫，四点出去，因为太晒了，太热了，
อ๋อแสดงว่าที่นี่เป็นแบบน่าจะเป็นระบบปิดเนาะเป็นแอร์
没有什么攻略，进来就玩就好了，看到谁就嗨，侠客你好，嗨，战士你好，
โอ้ยมันเป็นธีมแบบธีมทั้ง
嗨，巫师你好就行了。
อืม
ธีมเลยอ่ะ
大家来到这儿都是一家人。行，那我们先收工呗。
今天收工了，
你骑我的扫把回去呗，还是你自己变回去？
我我变回去。
那我先走了。
好，
那我们在那个朝阳吃烧烤见哈。
มานะ
好，
那我先走了。
เสกไม้กวาดเสกไม้กวาด
哦，
ไปละ
我也把我自己变走。
ว้า
ล่าสุดก็คือ
โอ้
ไม้กวาดทำประโยชน์ซื้อมาน่าจะแพงอยู่อ่ะก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับ vlog ของเหยาเชิญกับออสการ์เนาะไปเที่ยวยูนิเวอร์แซล
เออน่ารักมากก็คือแบบทั้งคู่ก็คือแบบสนิทกันมากแล้วพี่
อืม เรียกแบบ daddy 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 ตลอดคือแบบน่ารักมากแล้วก็หน้าเหมือนกันมากแบบ
เออแดดดีแดดดีทั้งคลิปเลย โอ้
แบบการลักษณะการแต่งตัวหรือว่าสไตล์ก็แบบคล้ายคลึงกันเนาะสองคนนี้
อืมใช่ วันนี้พี่เฉินก็มาปลดปล่อยความเป็นตัวเองจริ
ใช่แบบสนุกมาก enjoy กับทุกสถานที่ซื้อทุกอย่างมินเนี่ยนซื้อซื้อแบบซื้อแจกอะซื้อแบบไม่ได้ซื้อกลับบ้านคนนี้ก็ให้เจอคนนี้ก็ให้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 
งๆใช่ ใช่ อืม ใช่ แต่ไม้กวาดนั่นน่ะน่าจะแพงน่าจะกลับบ้านอยู่
แพงมากน่าจะหมื่นสองหมื่นเลยอะเท่าที่คิดนะน่าจะแพงแบบเหลือแค่อันเดียวนะซื้อไปเลย
อ๋อ ใช่ไหม ใช่พอพี่เฉินซื้อไปเสร็จเขาก็เอามาตั้งใหม่เหลือแค่อันเดียว
เออเหลือแค่อันเดียวเท่านั้นซื้อแบบเยอะมากแล้วก็แบบรู้นะว่าแบบเปิดจริงเออยูนิเวอร์แซลแบบมีอะไรบ้าง
เออ ใช
มีแบบโซนแบบ Transformer
่ ใช่เพราะว่าพี่เฉินถ่ายแบบละเอียดมาก
จูราสสิก เออถ่ายแบบพา
<laughs> เหมือนเราเป็นอยู่ด้วย
พาเราไปชมแบบทุกสถานที่แล้วก็พาเราไปแบบเครื่องเล่น
เออ ใช
vlog พี่เชิญก็คือเป็น
่
vlog ที่แบบดีมากๆเนอะตั้งแต่แบบเราทำ vlog มาหลายๆ vlog เนอะหลายๆคนก็คือแบบเออรู้สึกว่าเป็นการตัดต่อที่แบบดีมากๆชอบ
จริง
vlog ของพี่เชิญแบบมากๆแล้วก็แบบผลงานต่างๆก็ไปติดตามกันได้ของพี่เชิญหรือว่าของออสการ์เนาะ
อืม ใช่ทางพี่เชิญหรือว่าออสการ์เนาะพี่เชิญก็มีโปรโมทเพลงไอออสการ์ไปแล้วหนึ่งใน Walk เออไปดูได้แบบโทน
อื มเพลง Move Up เนาะแล้วก็แบบ
mood and tone ดีมาก
แล้วก็รอนะคะรอแบบทางแบบ เจ วาย พี หรือว่าทางแบบทางแบบต้นสังกัดเขาแบบออกอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มแบบจริงๆจังๆออกมา
เออออกเถอะคือแบบเพลงแบบดีทุกเพลงนะจริง
อืมใช่ก็จะรอแบบอุดหนุนพี่เชิญเนาะกับออสการ์เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติ่งจีนรีวิวด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ๆบ๊ายบายค่ะ